เอาพี่น้องเอ้ยมาต่ออีก
เดี๋ยวเขากางไว้นะเขาบริยิบนะเนี่ยร้านเขาปูเลย
เนาะทักทายสบายดี บ่าวเทิดเรา กำลังเฮ็ดต้อน โอ้ยไอ้เทิดเฮ็ดคักกะลิ
อย่างร้านเขาก็ปูเลยนะ
เดี๋ยวมันยังสิไปอีกบ่
มันบ่ไปดอกไอ้เทิดเอ้ยบัดนี้ มีแต่ผลนะแล้วมันสิหมดเลยเด้ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำตากแห้งแล้ว
เห็นแล้วแล้วปูต่างแห้งเลย ค่อยรถค่อยล่างได้พอเลย
แม่นรถก็บ่ได้ล็อกคอซ้ำกินนี่
เรามันใครไม่ได้รถไฟ
ล็อกคอก็บ่ได้ล็อกเบาะก็บ่ได้ล็อก
เอาไว้เถอะหน่อไม้นี่ หาให้
เอาเด้อเบาลีเอ้ย
เอาวะ
เอาเมื่อต้มอยู่เฮือนสบาย
แล้วมันย่าน บูดหมด
ยันบูดบ่เถิด
ไม่นะ
อ่ะ ผู้ใดสิย้านหน่อไม้บูด
ตุ่มลาย
โอ้ เมื่อใส่หม้อนะน่ะ ใส่
เจ้ากินน้ำ
กินน้ำอยู่ <laughs> ข่อยจะกินน้ำดอกถ้าเจ้าย่านมันบูดบัดนี้
กินเถื่อ
เอ้ย
มีแต่ตัวให้หา
โอ้กินน้ำจักเถื่อว่าซั่นกินกินกิน
ใช้มีกี่
ข่อยเอานั่นมาให้เจ้าพร้อมมื้อนี้เถิดเด้ ได้ปลาแดกได้แป้งนัวได้หมักเพชรพร้อม
มาแกงใส่หน่อไม้นะ
ตำบักหุ่ง น้อยเถิดเนาะ
โอ้ยเจ็บท้องเจ็บปาก
เจ็บท้องเมื่อวานนี่
โอ้ย
กินนั่นฮะ
ก้อยก้อยหอยเด้อ
อึบ <laughs> เมื่อวานนี่ก็กินนั่นมาตำมะขามป้อมกินมะขามป้อมอยู่เฮือนป้าออดรถป้าดโต
เจ็บท้อง
เมื่อเกือบบ่ฮอดบ่ทัน
ค่อยนั่นขาเมื่อนั่น
มาป้อม
ขามป้อมมาเถิดเลย เราจะหากินนะบัดนี้เจ็บท้อง
เก้าเทื่อ
<laughs> เมื่อแล่นเข้าห้องน้ำเกือบบ่ทันพี่น้องเนาะขออนุญาตนำเด้อพี่น้องเอ้ย ขามป้อมกินส้มมะขามป้อม กินตอนเที่ยงๆบัดยังบ่ทันได้กินข้าวเลยป้าดติดต่อ เฮ็ดจูงอะลิ เฮ็ดจูงอะลินี่ <laughs> โต ไม่ใช่ไอ้เทิดหมากกะทินนะ
นี่
เอาหมากกะทินเมื่อตำมาคุ้งเนาะ นี่มันแซ่บเด้
มันกินยามันละเฮ็ดพี่นา
เฮ็ดปีหน้า
เป็นได้แทะกัน
บอกไปตัวทีบกูแต่เฮาบ่ได้กินยามันปีนี้กินปีหน้าว่าซั่นโอ้ย
พี่นายังกินใหม่ค่ะวิทย์ซะ
โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ผู้พี่น้องเอ้ย เบาหลีหาหน่อไม้เมื่อต้มบ้านในเทิดพี่น้องเนาะ นี่ เอาหามาเบาหลี เมื่อต้มใส่หม้อหนึ่งไว้เด้ เอามาชูมือปอกกินหน่อยเถอะเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ใส่ดอกเนาะ
ไม่ได้ใช่ดอกไอ้เถิดเอ้ยคุณ มันฝนตกมีแต่ช่วงนี้แหละช่วงนี้ยังตกอีกบัดหน้ากับโบแห้งไปในหรอกฝนฮะ แล้วก็มืดเลยปูปลามันก็ลงเลยลงตอนลงดี
ทำท่ายก็ดี
ซ้ำท้ายได้ช่วงนี้
เมียพ่อแพทย์
พระเจ้าสิเกี่ยวเข้า
ได้ลายแล้ว
ฮะ
ลายแล้ว
ว้าวต่อพี่น้องเลย บริหาหน่อไม้
เอาอีกวะ
เอาอีกแล้วต้ม ข้างสมอหนึ่งไว้
กอดทั้งนั้นบัด
หน่อไม้ไล่เนาะมันต้มแซ่บ ไอ้เถิดแถวนี้มีหน่อไม้ไล่บ่ไอ้เถิด
อยู่ไกล
อยู่ไส
อยู่ทางเข้าพุ่นวะ
ทางเข้าบ่เห็นคนไปหาเนาะ
ทางเขา
เออไอ้เถิดเคยไปหาบ่แถวนั้น
ไป
ยันหลงทางได้หลงป่าได้ เนาะ ถ้าว่าเขาบ่เคยไปมันป่า ยันดงคอยว่า
คือว่าเห็นเสียมผู้หนึ่งนี่
เน่พุ่นเสียมพุ่น
จำไม่เนี่ยพ่อแม่ รู้ทำไมดาบผ้าก็ได้
จะได้ละบัดนี้ อึบเอ้ยถือกล้องมาสองกล้องพี่น้องเอ้ย อึบมาตั้งไว้ก่อนพอแผดก็ได้
ก็จะเอาหน่อไม้ขาวๆแล้วนะให้เจ้า
อึบ จะใช้จะถ่วงจริงเลย
นี่เอาว่า
เอา เมื่อตัดแต่ก็ปอกเด้ เนาะพี่น้อง ต้ม โย่คักปะ กินหน่อไม้ต้ม แจ่วจ้ำแจ่วป่นปลา ป่นกบอันนี้ก็คักเลย งามนี่กะ ฝนตกก็ได้เถิดเอ้ย
โอ้ย
<laughs> ตอนในเถิด
ตูดมัน
ฮะ
ตูดมัน
มันยังตูด
เอ้ามันมีตูดได้
หน่อไม้ก็มีตูดหวาน ตะปูดมันนะบ่ ตะปูดไม้
แม่น
ตะปูดหน่อไม้
เช้าถ่ายเอาไอ้เธอเด้อก่อนจะไปเข้าไปทานเอาหน่อไม้ก่อน
ไปเจ้าฮะ ก็จะมาถ่ายเอาไอ้เถิด อึ๊บเอ้ยหมุนป่าหมุนดอน
เด็กกลางมันเอาไปใส่ไว้
ใส่แล้วกลางมันน้อยเถิดเนาะ
รุ่นบัน ไม่บลาย
ไม่บ่หลาย
เจ้าบ่ให้ตัด
ฮะ
เจ้าบ่ให้ตัด
เอออย่าตัดอันนั้นให้เพิ่นเนาะ
ตัดแค่นี้โอ้
เจ้าไปตัดนะ
ปาวิ
เออ ตัดเบิ่งได้ของเขาเจ้าไอ้เถิดเด้เพิ่นให้เด้ พยายามเพิ่นให้แล้วไม่เพิ่น
แค่นี้แหละ ระบายตัด พุ่นแล้ว ปลาวิพุ่น
ได้อยู่พุ่นเนาะ
เอาลายบ่
เอาหลายอยู่
เธอกินเบิดนะ
เบิดน้อยเถอะเนาะ
กันแล้ว จะตายอยู่บ่
สิได้จักตูเด้ป่าเพิ่นน้องเอ้ย
ได้อยู่ด้วยเลย
อยู่ดอกไอ้เถิดเด้ เผลอๆนี่น้ำบ่รวดซ้ำนี่นะ เจ้าบ่ขึ้นไปเฮ็ดอยู่เทิงพุ
ใช่
อยู่คันผายพุ
บ่อยู่นะ
เฮ้อ
บ่อยู่
อยู่
ลงแห้งน้ำนั่นน่ะมันลงบ่อนเดียวได้มันแห้ง
แม่นนะ โอ้โอ้เนาะ
เอาเดียวหนึ่งปลากำลังถึกได้ในขู่อันนั้นในล่อ
นี่
ตัวหนึ่ง
เพิ่งบ่ได้นะ
เห็นเพิ่งกันแล้ว
เออ สร้างว่าแท้เถิดได้หลายเถิดบ่เถิด เดี๋ยวขอไปเบิ่งก่อนเด้อ
ปลาถึกปลาตัวเดียวนะ
โอ้ยปลาตัวเดียว โอ้นี่พี่น้องเอ้ย ปลาข้อ
ว่าแน่มึงมันรู้แหละไปแล้ว
มาสิถือปลาตัวเดียวเพิ่นวะ ปลาคอใช่ไหม
อันนี้เห็นได้แล้ววะ
หืม ฮึบ จะได้เถอะ
นี่แล้ว
อึ๊บ เอ๊ะ
ตายที่ได้กินอยู่บ่
จังว่าแล้วไอ้เถิดเอ้ย ก็ว่ายัน จะกี่ถือหรือบ่แล้วอันนี้
เจ้าว่ามันเบิดปลาแล้ว
ปลามันอยากลงแล้วก็บ่เบิดหรอกมันก็เริ่มอยากทยอยลงแล้วมันอยากเบิดผลเนี่ยเด้ช่วงนี้ มันสิ ใกล้สิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำได้
เป็นข้าวเป็นคลิปเนาะ
แม่นเดือน9เดือน10แล้วมันก็อยากเบิดผลแล้ว เปลี่ยนรถให้เธอเลย คอยว่า เปลี่ยนบ่อนใส่ เปลี่ยนมาใส่แยงเจ้าน่ะ แยงเจ้าลงมาใส่ทางนี้
ทางนั้นบ่
เออ เจ้าสิป้านนี่ให้น้ำมันไหลไปพุ้นบ่ ความคิดของเจ้านะ ป้านนี่แหละน้ำมันไหลไปพุ้น
เล็กกระสอบ
เออ ไหลพุ้นมันก็ไหลแตกไปพุ้นแล้วพุ้น โอ้ ทั่วไปแล้ว
ปลามันก็ลอยขึ้นกกขามแท้
ปลามันก็
นั่นเด้
ฮะ
ทางเอาไม้เด้
ทางเอาไม้ เออ
เฮ้ยแม่พ่อเพชร
อ๋อ ผมพี่น้องเอ้ย หลายๆ ดิ บ่ลิ อึ๊บ
อย่า
นี่พี่น้องเนาะ
ใส่รถไว้บ่
ใส่รถใส่ล้อไว้ก็ได้
อ๋อ มันคือมีปลาเน่าวะ
มีปลา ปลากำลังถืกได้เถิดวะ
มันกำลังถืกว่างสองสามมื้อนี่บ่ไอ้
เออ ปลากำลังถืก ตอนลุก่อนมาสั่น
ปลากำลังถืกว่างทิศหลังเนื้อปลาตัวเนี้ย
แม่น
พอแล้ว เหลือกินแล้วหั่น
เหลือกินแล้ว หน่อไม้ ทำสิกิน
อาหารสมบูรณ์ขนาดพี่น้องเอ้ย ขนาดบ่ได้ตั้งใจหาเด้นี่
หน่อไม้เนาะ
ไปหาจนก็
จั่นสาวใบแล้วสิมาคาเดียวเนาะ เราเอาเมือแกงโลดเราเฮ็ด เราหาหมานสาวใบ
บ่แพ้ยิงนะ
มันนี่คือเป็นสมอ
เรานอนได้เถิดเอ้ย มีสมอยนะ เรายังบ่ทันได้ไปทางไหนบ่เถิด มื้อนี้ได
กินข้าวแล้วนอน
อันนี้ก็อย่าเราแล้ว กินข้าวแล้วก็นอน เออ
ยามนี้พวกพริกคือสิมีแถวนี้บ่ให้
มีแล้ว หลายพุ่นละเห็ดปวก กินข้าวแล้วก็นอนก็ธรรมดาเด้ โอ้ย
คือกันแล้วไผก็ได้ พักผ่อน
บรรยากาศมันฝนตก มันเข้าท่าอยู่ได้
น่าพักผ่อนบ่
น่าพักผ่อนอยู่ได้เถิดเอ้ยมื้อนี้
ยาก็บ่ได้กินนะ
ยาก็บ่ได้กิน บ่ได้ยัวกินบ่
กินเนาะ
อายุเราสงบเลยบ่กินก็
อ่ะ ไข้ขึ้นหลายเติบอยู่นะ
อันนั้นเราพักผ่อนสมองเราก็ปลอดโปร่ง
แม่น
เป็นอีหลีบ่หลีหาหน่อไม้
มาเนาะ
เจ้าหน่อยชวนไอ้เทิดมาพักผ่อนได้บ่แพ้เด้
หายามันเห็ดเอา
บ่ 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 เราบ่เฮ็ดเอาดอกไอ้เทิด ผู้ใดสิเฮ็ดเอาได้ ให้เจ้าเฮ็ดเอา เจ้าสิเฮ็ดได้บ่ไอ้เทิด
ก็เมื่อยแล้ว
<laughs> บ่ได้เลยเทิดเอ้ย
เพราะมันแกล้งบ้า
บ่ เราเว้าไปซื่อ
เอ๊ะ คนบ้าสิยอมรับเนาะ
ๆ แม่น เราบ่นั่นดอก ประสาท เราคนประสาท
โรคประสาทเนาะ
แม่น แบบโรคประสาทนี่แหละ บ่แม่นว่าเราคนบ้าดอก เราเป็นโรคประสาท เราเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นได้ เราเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่
เป็นเบิด
แกงหน่อไม้หน่อมัน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เรายังจำได้เบิด เฮ็ดได้เบิดนะ อยู่โอ้ย
บ่หนาวเนาะเถิดเนาะ
เถิดบ่หนาวนะ
ฝนเบิดพอดีพอดีน้ำบ่ไหลลงเลยตอนนี้
<laughs> ค่อยว่าซั่นแหละเย็นฝนมันเบิดก่อนเดี๋ยวนี้เย็นป่าบ่ลงต้อนให้เถิดครับ
เบิดคนหรือบ่
มันตกอยู่แต่ว่ามันบ่พอสิแห้งนี่เถิดถ้าอยู่บ้านข่อยแห้งได้ฝนนะน้ำในห้วยนะโอ้ยน้ำมากหลายอยู่ได้แต่บ่ฮู้ว่า
นะ
แต่ว่าไทยบ่กินนี่ น้ำมาก
น้ำมาก โอ้น้ำเยอะเนาะ น้ำหลาย
อันนี้เขาใส่ผักกระตัดเนาะ
ใช่
อันนี้แหละ
เอาพดมาใช่โหล
พดเอาใส่เพียกพดเอา
ฮานลงแถวนี่
งาบงนี่เพียกไป เจ้าก็ซ้ำสิเอาเลยถ้าป่ามันมี
มันได้ฮอตชิปโตบ่หรือว่าจำถึงเลขบ่ได้นี่
<laughs>
ฝากบ่
เถิดว่า
ก็ความจริงใช่กันโพดอันนี้
ทำมันมีปลาเนาะ
บอกความจริงที่การโพดน้อยเด้อเนาะ
เนาะ
ทำมีปลา
ถ้าว่าจะมาแปลงเอา เฮ็ดให้มันลงในนี่นะเออสิได้อยู่คือข่อยเว้านี่10ตัวนะบ่ลุยแล้วมื้อหนึ่ง
ใช่เพราะมันนูนเนี่ยนะน้ำอ่ะ
เออ มันนูนได้ให้มัน
ชิปโตนะบ่รู้อีก
โย
จักว่าชื่อว่าหยังว่านั่นน่ะ
นางไปซิวได้
ดีบ่ดีได้ก็ปูน้ำเข่งเขาได้
<laughs> มันไหลลงในป่ามันลอยลงแล้วมันบ่ขึ้นได้อยู่เทิงพู้
แม่นไอ้เทิดน่ะเวลาเจ้ามาเฮ็ดเวียกนี่เจ้าก็ลองชวนเมียเจ้าเบิ่งเพื่อให้เราผ่อนคลายเนาะ
แล้วชวนเราอยู่บ่ไอ้เถิด
เฮ็ดเวียก
บ่มาบ่ บ่อยากมาเนาะ
เพราะว่าการได้เฮ็ดเวียกเฮ็ด
แต่ว่า แต่ก็รู้จักแต่บ่อยากมาหักแต่ว่าอยากรู้จักว่าผัวไปไสหั้นนะพี่น้องเอ้ย
ฮู้จักแต่อยากยามบ่ไอ้เทิด
<laughs> รู้จักอยากยามก็ดีแล้วมีผู้อยากยามไอ้เถิดเอ้ย แต่ว่าบ่เห็นผัวนี่ก็โอ้ยเอาแหละเรา ไปตามหาแหละมีแต่ไปไสแล้วก็บอกเรา
จักหน่อยเราก็อยากเข้าแล้ว รีบเอาหน่อไม้ต้มมื้อท่าละต้มท่าแล้วได้ถ้าอยากมันจืดไว้เนี่ยจักต้มเนาะพอน้องแพะ หนึ่งมกเอาไอ้เทิดเด้กินหึงมกเอานี่มันนานบูดนะ
มัน ไปขอเขาในใส่ไปทาง
พอน้องแพะตักมาอยู่เนาะ
แม่นพ่อน้องแพทย์เอามา
น้ำใช้เนาะ ที่บอกว่ามีเข้านี่ หิวแล้วว่ะจิตใจ ผมเข้ามาดิ
นี่ ตีจับบ่วะ
เอ
กินข้าวมา
อ
มันแบบ
โอ้พี่น้องเนาะ เฮ็ดแล้วปอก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 
อันนี้ใส่ผักกระตัดนะ
เจ้าใช้ผักกระจาดจักผักกระจาดอีกบ่นี่ เจ้าสิจักผักกระจาดมาใช้อีก
ได้จังมากระจาดอย่างไงเธอชักไม่เลียนเลียนกันก็พอเลย ย่านปลาซิวรอดใช่ปะ
ยันปลาซิวรอดได้เพิ่นว่านะ
ยังสิถมอยู่ไหน
ชมอีก
อ้าวสอบใส่ช่องสอบนี่น้ำมันก็ขึ้นมาพี่เลยนี่แหละ
เออ
เยื่องอยู่มันสิไปทางพุ่นแน่เถิดไปทั่วเบิดพู้น
ปลานะ
น้ำมาแล้วพู้นมันบ่บืนเข้าปากต้อนเจ้าแล้วข่อยว่า
อืม
<laughs>
เอาฉันเลยเธอเขียนป้ายไปเด้อป่าจงลงนี่เด้อว่าสิ
เฮ้ย
มันอ่านป้ายแล้วพอดีมันเลี้ยวลง
<laughs> จักแล้วลองเบิ่งใช้เถิด
เราลีหัวลอยเลยได้สิ
<laughs>
มันบ่ได้กินเนาะ
ได้กินแต่ว่ามัน
มันบ่มานปานใดนะเถิดได้อยู่แต่บ่มานปานใดเบาลีว่า
ทางน้ำบ่
<laughs> เอ้ย
เวลาน้ำน้อยเจ้าก็ได้คันนั้นน่ะเนาะคันเฮาหนูน้ำอ่ะเนาะพ่อแพทย์
แม่น แม่น
แล้วล่ะเราเคยเฮ็ดแบบนั้นเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้พ่อน้องแฝดก็จะได้ขอตัวจบคลิปก่อนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อน้องแฝดในเด้อพี่น้อง สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง